สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านโคกศรี ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พอดีไปธุระที่จังหวัดขอนแก่นมาครับ เห็นขบวนแห่บั้งไฟพอดี ก็เลยจอดชมครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ รถบั้งไฟ ติดสายไฟครับ จากถนนใหญ่เส้นกาฬสินธุ์ขอนแก่นเลี้ยวเข้าซอยที่อยู่ไฟแดงตรงตลาดโคกศรีครับ บ้านโคกศรี ติดสายไฟท่านผู้ชม ขบวนก็กำลังแห่อยู่นะ เดี๋ยวมาดู กำลังติดเลย ดูนะ รถแห่นะครับ บุญบั้งไฟครับ ติดสายไฟ ที่บ้านโคกศรี อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับรถติดยาวเลยตอนนี้ครับ เส้นกาฬสินธุ์ขอนแก่นนะครับนี่ ลอดไป รถบั้งไฟ ลอดสายไฟสายไฟเนี่ยระยงระยางเต็มเลยนะครับติด เดี๋ยวเรามาดูนะครับขบวนแห่กำลังมานะครับยาวนะครับอยู่ที่ตลาด บ้านโคกศรีครับ ขบวนสวยๆเดี๋ยวพาชมนะครับ ให้ดู ชุดภูไทย ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ครับ ขบวนแห่บั้งไฟชุมชน ทางเขื่อนลำปาว ทางเขื่อนลำปาว ในชุดสีม่วงขบวนเซิงกองยาว ครับ ดูขบวน กองยาว กองยาวขึ้นแล้ว ขบวนยาวเลยนะครับ ผาแดงนางไอ่ โรงเรียนลำปาววิทยาคม ขบวนเซิ้งหมู่ 3 นี่ตลาดบ้านโคกศรีครับ ผาแดงนางไอ่ นี่ครับ สืบสานประเพณีบุญบั้งไฟเทศบาลตำบลโคกศรี เทศบาลตำบลโคกศรี ตำบลโคกศรี อำเภอยางตลาด รวมพลหมู่ 4 ทำนา สืบสานตำนานบุญบั้งไฟไทยโคกศรี ตลาดเทศบาลตำบลโคกศรี บั้งไฟโบราณ บั้งไฟโบราณ ผาแดงนางไอ่ นี่ขบวนผาแดงนางไอ่นะครับ ผาแดงนางไอ่ ผาแดงนางไอ่นะครับ ทีมแม่ผาแดง มีทีมแม่ผาแดงด้วย
ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใส
ทีมแม่ผาแดงด้วยนะครับ
กาแฟดีดจังหวะ สวัสดีพี่น้องบ้านเฮาครับ สวัสดีทุกคนครับผม
ชมรมหมู่ 5 ชุมชนหม มู่ 5 นะครับ
ชุมชนหมู่ที่ 5 ของเรามีความพร้อมเพรียงเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
สังเกตการฟ้อน พากันเบิ่งสังเกตการฟ้อน
แม่นค่ะ
ฟ้อนคือกันนี่ ยกหัวกับหัวยกไหล่กับไหล่
แม่นค่ะ
เบิ่งตอนนั้นกัน
อัตโนมัติเลย
อัตโนมัติเลย
ค่ะ
เข้ากัน ฟ้อนงามดีครับ
เอ้า แม่นหยังค่ะนั่น
อันนี้แม่ผาแดง
โอ้
คุณแม่บัวคำ
สวัสดีค่ะ
แม่ของประธานแก้วนั่นเอง
ประเพณีบุญบั้งไฟ เทศบาลตำบลโคกศรีครับ
เซ็กซี่อีหลีค่ะ เซ็กซี่ค่ะ บุญบั้งไฟนะคะ ต้องมากับสาวเซ็กซี่ทูพีซ
เต้นไปเลยครับ นายกว่าเต้นไปเลยครับ เต็มที่ไปเลย เพิ่นเตรียมเต้นไปแล้ว เอาให้เต็มที่
นี่แหละค่ะ คือสีสันค่ะ ท่านรองนายก กิตติคุณ สุวรรณโมราค่ะ ไม่อยากใส่แท้
น้องหญิงท่านที่ไม่ได้เชื่อมจิตเกษตร ชุมชนหมู่ 6 นะครับ อยู่ที่บ้านโคกศรีนะครับ ตำบลโคกศรี อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ